สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมดไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอนราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรนั่นเองนะครับในคลิปนี้ฮะเราถึงเวลาที่จะมารีวิวตัวน้องชิออนนะครับในเวอร์ชันที่เป็น Hyper Max นะครับแล้วก็ 9 ดาวใน ID หลักของเราเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้ก็ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนี่นะครับชิออนเนาะนะครับพร้อมกับเกียร์ให้แบบเต็มมากนะครับผมนะทั้งเจาะทักษะนะครับแล้วก็ถุงมือที่เป็นเกียร์เดือนนี้นะครับผมทั้งแว่นทั้งถุงมือเลยแล้วก็ทั้งปืนด้วยนะครับที่มี skill เบิร์นั่นเองนะครับผมนะอาจจะมีครบเลยครับทั้งลดแร่3จุดนะครับผมเนาะลดแร่3จุดหลบ skill ต้าน skill นะครับผมเนาะแล้วก็เจาะทักษะก็ถือว่ามีนะครับผมนะเรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะสุดนะครับในเรื่องของเกียร์เนาะ skill หนึ่งครับเป็น skill buff ทั่วๆไปนะครับผมนะก็เป็น ใช้ทักษะนะครับกับ heal 40%นะครับบวกค่าเกียร์ก็กลายเป็น 55% นะครับก็คือ เด้งเลือดครึ่งหลอดต่อวินะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้แบบถึง 80 แต่ก็ใช้ได้ อีก skill หนึ่งก็คือเป็น damage ของเขานะครับเป็น skill แบกเลยก็คือเป็นยกเลิกอมตะ stun 7 วินะครับลดหลบทักษะ 60 แล้วก็สร้าง damage 4,600% ก็เรียกได้ว่า 46 เท่าก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเนาะตัวนี้เรียกได้ว่ามีคนเลื่องลือกันเยอะนะครับในเรื่องของ damage นั่นเองนะครับ damage ค่อนข้างรุนแรงมากเลย มีโคลนนิ่งพรรคพวกที่เป็นเวอร์ชันบวกนะครับในความสามารถเนาะนะครับแล้วก็ 9 ดาวถ้าใครขึ้นได้เป็นพีชีพ 2 ก็ถือว่ายังดวงดี แต่ถ้าได้เป็นหยุดเวลาเนี่ยจะดีที่สุดนะครับถ้าดวงเกลือคืออันนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่ะมาลองดูทดสอบดูใน stage นิดนึงดีกว่าว่าน้องเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมนะท่วงท่า damage สกง skill เป็นยังไงบ้างนั่นเองนะจ๊ะมา เราไปดูที่ด่านประจำ ด่านประจำมาเลย ด่านประจำของเรานะครับเอ้ยน้องมีโคลนนิ่งพรรคพวกนี่หว่าเดี๋ยวนะ น้องมีโคลนนิ่งพรรคพวกเดี๋ยวเราเอาฟุตบะออกก่อน ไม่ได้เดี๋ยวมันโคลนนิ่งฟุตบะออกมาเดี๋ยวมันแย่งกัน อ่ะพร้อมป้าย มาเลยฮะ รอบอสมารอบอสมา บอสวิ่งมาแบบรวดเร็วปี๊ด ปล่อยอ้าวโจมตีปกติซะงั้น ทำ damage หน่อย โอ้โหน้องโจมตีปกติเฉยเลย เปี้ยง Buff ไปหนึ่งที เฮ้ยตีปกติของชิออนทำไมแรงจังเลยอะ ใช่ไหม โบบะอ่ะโอเคนะครับ damage ประมาณนี้ น้องไม่ยอมใช้ skill ไม่เป็นไรนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ damage หมดหลอดแน่นอนสำหรับบอสตัวเมื่อกี้เนาะนะครับมาดูตัวนี้กันครับเอามาดูด่านนี้นะครับว่าบอสในด่านนี้จะเป็นยังไงบ้างนั่นเอง up แร่ up แร่ มาแล้ว ชิออนมา buff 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 อ่ะปล่อยแมวมาเอาไม่แมวด้วย แมวมาโบบะโบบะนี่สุดจอไปไง โบบะอ่ะไม่ทันได้โบบะ น้องโดนตีปกติตายไปก่อนไม่ทันโบบะ อ่ะโบบะโบบะหน้าบ้าน อันนี้ไม่ใช่การข้ามหรือความกว้างของ skill เนาะนะครับมันเป็นการแบบ mark ตำแหน่งของศัตรูนะครับแล้วก็โจมตีนะครับมันไม่ได้แบบเกี่ยวกับการใช้ skill ระยะของ skill เนาะนะครับเมื่อกี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับความแม่นยำ skill ก็อยู่ในระดับที่แบบแม่นนะครับแม่นเลยแหละนะครับแล้วก็ damage ค่อนข้างรุนแรงมากนะ อ่ะส่งแมวมาแมวสักรอบหนึ่งแมวไม่มาละ โอเคเดี๋ยวไปดูใน PVP ดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวชิออนในการเล่น PVP นั่นเองนะครับตอนนี้ผมใช้โคลนเพื่อนเนี่ย3ตัวเลยนะครับก็คือตัวนี้เป็นโคลนเพื่อนแบบธรรมดาเนาะสำหรับตัวนักปั่นนะครับมีมาซิลแล้วก็มีตัวชิออนนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ผมใช้โคลนเพื่อนถึง3ตัวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัว top ตัวเก่งนั้นเลยเนาะนะครับไปดูใน PVP กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะเนื่องจากว่าอยู่ๆนะครับเกมก็อัปเดตเข้ามานะครับเอาอยู่ๆก็เอาบาวมาที่เป็นแสงมืดมาทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นเป็น ตัวบินที่เป็นคริสต์มาสแล้วก็เป็นตัวบาวช้างนะครับที่ยังไม่มาเนาะนะครับอยู่ๆก็เอาโคตรบาวมาอ่ะเราเรียกตู้นี้ว่าตู้โคตรบาวแล้วกันอยู่ๆก็เอาโคตรบาวมาขายผมก็เลยงงว่าเฮ้ยอยู่ๆก็เอามาขายแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับทุกคนคือว้าวมากไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใน <laughs> เดือนนี้อีก ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่โคตรบาวมาแล้วโคตรโคนี่จะมาไหมอันนี้ก็ต้องเราติดตามชมกันดูครับหลัง3วันเนี่ยจบไปเนี่ยนะครับจะมีโคตรโคนี่ไหมเดี๋ยวเราต้องมาลองดูครับแล้วก็แน่นอนครับเขาจับตัวคู่เทพมาพอดีนะครับคือจริงๆแล้วในวันนี้ผมคิดว่าตู้คู่เทพคงจะมาแหละแค่ตู้เดียวเนาะนะครับแล้วก็คู่แยกกลายเป็นว่ามาคู่เทพ1คู่กับตัวแสงมืดบราวมาอีก เรียกได้ว่าแบบจัดเต็มนะครับแต่เห็นคนเปิดก็ได้เยอะเหมือนกันนะสำหรับในตู้นี้เนาะนะครับไหนลองหย่อนๆหน่อยสิ ก่อนไปรีวิวชิออนขอแบบหย่อนๆหน่อยสัก10ตัวมา10ตัวมาแสงมืดสักตัวไหม จริงๆแล้วผมมีหมดแล้วนะครับเนาะทั้งหมดเลยในตู้ตอนนี้นะครับที่เป็นแสงมืดบราวผมมีหมดแล้วเนาะยกเว้นบาวช้างตัวนี้ผมไม่มี บาวช้างเนี่ยน่าจะเร็วไปนะครับที่จะเอามาแบบเอากลับมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยยังไม่เอามาเนาะจริงๆว่าถ้าเอาบาวช้างมาเนี่ยผมว่าคนน่าจะเปิดเยอะกว่านี้สำหรับตัวตู้กาชาตินี้เนาะแต่คนก็หายมกับหาตัว บาวร็อกเยอะเหมือนกันนะครับนะโอ้ได้ฝึกหัดมาเลย <laughs> คนหากันเยอะครับในช่วงนี้ มาลองใน PVP กันครับว่าเป็นยังไงนะครับมาลองเลยโอ้โหตัวบิน ขอไม่สู้ตัวบินครับเฮ้ยโอ้โหทั้งชิออนทั้งตัวไทโยเลย ใช้คู่กันมันก็เก่งครับคนนึงพวกเรื่อยๆ ทีม5ตัวเขาข้ามก่อนเราสู้ไม่ได้ อันนี้คนไทยข้ามก่อน สล็อต9ดาวแม็กถุงมือไม่มีแม่นยำธาตุ โอ้แต่เขามีแบบ เขามีตัวตึงเยอะอะ ลองเล่นดูตึงเยอะแค่ไหนไม่รู้แต่เราลองเล่นดูก่อน อ่ะโคลนนิ่งพักพวกอีกตัวหนึ่งครับเอามาเสริมทีมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับความสามารถเนาะแล้วก็ damage ของตัวชิออนเนี่ยมันหวังพึ่งได้อย่างแน่นอน อ่ะโอเค เราจะลองปล่อยไปก่อนเรื่อยๆขอดูสังเกตแมวฮะแมวขึ้นมานี่คือมีตัวตายอ่ะจริงๆนี่เห็นไหมเห็นไหม ถ้า skill แมวของชิออนติดเนี่ยคือมันต้องมีตัวตายสักตัวหนึ่งอย่างแบบแน่ๆ ไม่สายพลังก็ไหวพริบอะไรพวกนี้มันต้องมีตัวที่ตายครับสำหรับ skill เรียกได้ว่า skill มันแรงมากครับได้อัปเดตธาตุไปได้เจาะทักษะไปด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าชิออนเนี่ยแบบโอ้โหทำ damage ได้รุนแรงมากครับในตอนนี้เนาะนะครับเรียกได้ว่าแบบเป็นไหวพริบไฟตัวใหม่เลยมาแทนเมโกมินเลยนะครับสำหรับตัว damage เนาะ คนก็อาจจะ หยุดใช้เมโกมินแล้วก็มาใช้ตัวทางฝั่งของตัวชิออนมากขึ้นนะครับแต่ว่าเมโกมินก็ยังสำคัญอยู่เพราะว่ามีหยุดเวลาเองนะจ๊ะ เป็นไง ชิลไหม <laughs> ชิลไหม คือแบบ น้อง damage แรงอะแต่ว่าในจังหวะที่แบบ bot โกงมากอย่างเงี้ยนะครับแล้ว bot มันเอาเรื่องเงี้ยเราก็จะหยุดไม่อยู่นะครับผมนะในบางกรณีนะครับนะ ลองเล่นกับทีมนี้ดูครับ ไปคือถ้าบางที bot มันโกงมากเลยโกงเกินไปหรือคนที่แบบทีมที่เขาเก่งกว่าเรามากจริงๆอ่ะมันถึงจะแบบเห็นผลว่าเรายังไงก็ต้องแพ้เพราะเก่งกว่าจริง โอ้ skill แมวไปหน่อย แล้วตอนนี้คือผมใช้โคลนนิ่งพวก3ตัวทั้งเวอร์ชันแรกแล้วก็เวอร์ชันใหม่ที่เป็นเวอร์ชัน plus 2ตัวเลย เรียกได้ว่าแบบบรรลัยมากตอนนี้นะครับนะ ลด cooldown ranger ด้วยใน buff คืนใน buff ของเดือนนี้นี่เห็นไหมเนี่ย skill แมวขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครแบบ จะพูดยังไงดีอะแทบไม่มีใครยืนได้ด้วยแล้วก็มันต้องมีตัวที่ตายอะมันต้องมีตัวตายแน่ๆถ้าแมวขึ้นมาบอกเลย แล้วก็ผมใช้เป็น skill เบิ้ลด้วยนะครับใช้เป็นปืน skill เบิ้ลแบบนี้รับรองเลยว่าแบบ มันก็จะถ้ามันออก damage เบิ้ลเนี่ยมันก็จะแบบสร้าง damage ได้มหาศาลกว่าเดิม แมวแมวหน่อยปล่อยแมวมา อ่ะชิออนไม่ปล่อยแมวเลยเหรอยังอยู่ปะเนี่ยอ๋อยังยืนอยู่ ข้างหลังนะแต่ไม่ค่อยออกแมว นี่แมวแมวแมวเห็นไหมเห็นไหม ของเขาดีจริงครับเดือนนี้สำหรับตัวชิออนเนาะนะครับได้โดน buff มาแล้ว2รอบเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับในเดือนนี้แต่ถ้าข้ามเดือนไปแล้วจะเป็นยังไงไม่รู้ ไม่รู้จริงครับว่าข้ามเดือนไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับเนาะปกติของโคลาโบก็คือจะถูกดึงคืนอะในเรื่องของ damage แฝงนะครับนะ damage แฝงแม่นยำแฝงพวกนี้มักจะโดนเอาคืน นี่ชิออนเหมือนกัน ทีมนี้ดูธรรมดามากนะ เอาตรงๆแล้วอะเกียร์เขาไม่ได้สุดมากแต่เขาเป็น9ดาว max อะ เขาน่าจะโหดพอสมควรอยู่ มาดูซิชิออนจะพอ ช่วยเราเคลียร์ศัตรูได้ไหม ไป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  ปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ยคนยังพักพวก ถามว่าคนนี้พักพวกติดดีไหมสำหรับชิออนนะครับก็ติดเหมือนมาซิลครับติดดีเหมือนกันเลย โอกาสมัน 50% ด้วยแหละแหม นี่แมวโผล่มาเมื่อกี้ เอาแมวมาอีกเอาแมวมาอีกส่งแมวมา โอ้โหเอาสิ แมวโดนแมวเข้าไป มาตาไปทีนึงครับ เดี๋ยวไฟมาแล้วฝั่งตรงข้ามแมวหน่อยโบ๊ะบะแมวแมวแมว เอ๊ะทำไม skill ชิออนไม่ค่อยออกเนาะ skill แมวชิออนไม่ค่อยออกแปลกๆไหม มันออกมาเป็นฝูงนะไม่ใช่มันตายนะชิออนมันออกมาเยอะมากแต่ว่า เหมือนมันไม่ค่อยใช้ skill หรือยังไง น้องไม่ได้ตายนะ น้องก็ยืนอยู่กันเป็นกระบงเหมือนเดิม โอ้ยคนที่มีสล็อต9ดาว max นี่คือแบบสุดมาก ทีมนี้ครับสล็อต9ดาว max มาสู้ ไม่รู้ว่าจะสามารถแบบแบกทีมได้แบบ ขั้นพระเจ้าหรือเปล่าแต่ว่าแค่ร่าง hyper max ก็คือแบบแบกได้ขนาดนี้แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเป็น9ดาว max ใส่เกียร์ตึงๆนี่คือแบบมันจะไปได้ขนาดไหนเนาะแต่ผมว่าทีมนี้โหดว่ะ ทีมนี้เอาเรื่องแล้วว่ะทุกคน เราชนะมาหลายตาเกินไปแน่เลยแบบนี้ผมว่าบอทมาเริ่มเอาเรื่องผมละ โอ้ยโดนขีปนาวุธไม่นะ โอ้โหโดนขีปนาวุธเมื่อกี้ไป เรียกได้ว่าเจ็บหนักสาหัสเลยผม ขอจังหวะเปี้ยงหนึ่งขอเปี้ยงหนึ่งให้หายให้หมด โอ้โหยิงไม่โดนเลย โดนเริ่มโดนละขอจังหวะแบบเปี้ยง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 ต้องเคลียร์ถ้าเราเคลียร์เขาไม่ได้เขาใช้ item กลับมาเราแพ้เลยต้องเคลียร์ครับต้องรีบเคลียร์ เอ๊ะหรือว่าชิออนมันออก buff มากกว่าวะ เราก็ยังเห็นโดรนเห็นไหมยังเห็นโดรนน้องอยู่แบบเรื่อยๆนะ แต่ skill แมวไม่ค่อยเห็นเลยฮะออกแล้วออกแล้วโอเค โดนแช่แข็งตอนนี้น่าจะไม่เป็นอะไรครับ เนื่องจากว่าเรามี heal ด้วยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามตัวไม่ค่อยมีโอเค ชิออนโดนอ๋อโดน stun อยู่ไม่ค่อยใช้ skill ใช้ skill แมวหน่อยนี่ แมวแมวแมว อ๋อมันโดนเอเลนกระโดดข้ามมาด้วยนี่หว่าโอเค รอแป๊บรอแป๊บกำลังยื้อวิ่งไปอยู่รอแป๊บหนึ่ง โอ้โหฝั่งตรงข้ามถึกมาก เขามี barrier สมบูรณ์แบบ2ตัวด้วยทั้งตัวอัศวินแล้วก็ตัวยมทูตนะครับนะ โหทีมดูโหดขึ้นแบบ ทีมโหดขึ้นมากอะ ถ้าเป็นแบบถ้าผมไม่มีชิออนเนี่ยแล้วแบบผมเล่นเกมเนี้ยนะครับเมื่อกี้ผมไม่น่าจะดันกลับมาได้อะผมว่าผมการันตีเลย คือปกติที่ผมเล่น PVP เนี่ยนะครับถ้ามันอยู่ในสถานการณ์เมื่อกี้ที่ทีมตั้งแต่ต้นแล้วมันแบบเหมือนตั้งแต่ต้นแล้วมันแพ้อะเหมือนแบบ ฝั่งตรงข้ามยิงเราตายแบบเยอะๆตั้งแต่ต้นๆเนี่ยผมมักจะแพ้เสมอนะครับแต่ว่ามันพลิกกลับมาได้เฉยเลยอ่ะ ชิออนมันไม่ใช่เล่นนะทุกคนบอกเลย ไปกันต่อแล้วชนะเร็วด้วยนะ เอาละทีนี้ ในระดับ Master 2เนี่ยก็เจอแต่แบบเต็งๆทั้งนั้นนะครับ9ดาว max ทั้งทีมอะไรประมาณนี้ เราก็จะต้องคัดทีมที่9ดาวไม่ max ไม่เยอะนะครับนะเพื่อให้เราสามารถสู้ได้นั่นเองนะครับผมเนาะยังไง9ดาว max ก็ยังเก่งกว่าอยู่แล้ว โอ้ยเมกูมิน9ดาว max ว่ะ โอ้บาร็อก skill เบิล เนี่ยสล็อตใส่แบบนี้ได้นะครับเพราะว่าสล็อตเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วสล็อตเนี่ย skill มันแม่นอยู่แล้วสล็อตไม่ต้องใส่โดนแน่นอนก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่โดนแน่นอนมันจะเกลียนกว่านั่นเองนะครับนะเอาลองทีมนี้ดูนะครับเอาลองดูนะทีมนี้สล็อตไม่มีโดนแน่นอนครับแต่ว่าใส่เป็นเน้นลดแร่ปล่อยเร็วประมาณนี้นะครับ มันก็จะ stun ได้แบบ บึบบับเหมือนเดิมนะครับนะสล็อตมันเป็นตัวที่โกงมากครับหลังจากที่แบบโดน buff มาหลังจากที่ล็อกโดน nerf นี่คือแบบสล็อตก็เฉิดฉายมาก <laughs> สล็อตก็เฉิดฉายมากบอกเลย น้ำแข็งไหมฮะ ขอสร้างกองกำลังหน่อย โอ้แล้วโคลนนิ่งพรรคพวก3ตัวแบบนี้ในทีมผมก็ออกเยอะด้วยนะครับ โอ้โห damage ดูดิ โอ้โห damage โคตรเยอะอะ เอาสิ damage เอ๊บ โอ้แต่เหมือนทำไมเหมือนผมจะโดนกลับ เหมือนผมจะโดนสวนกลับ โอ้ย โอเคบาเลสมมุติแบบเขาติดอยู่หน้าบ้านไง แมวเขา skill แมวหน่อยเนี่ย มันใช้ skill แมวติดนี่คือแบบ มันต้องมีคนตายแน่ๆอ่ะ skill คือมันแรงอ่ะแรงจริงแรงจัดแรงมาก โอ้แล้วการโคลนนิ่งพรรคพวกของทีมผมก็แบบดูดิ มาเซลก็โคลนเอาโคลนเอา นี่ดูดิ ลงมาฮะลงมาเอาแล้วโคลนนิ่งพรรคพวกมันไม่มี cooldown ไงนะครับก็คือถ้าสมมติเราใช้โคลนนิ่งพรรคพวก10ตัวเงี้ยมันก็จะโคลน10ตัวได้มันมีโอกาสที่มันจะโคลนติดพร้อมกันทุกตัวเลยได้นะครับคือมันไม่มี cooldown อย่างพวกออกปฏิบัติการแล้วพวกเนี้ยนะครับผมเนาะพวกโคลนนิ่งพรรคพวกก็เลยจะเป็นความสามารถที่แบบมันติดได้ตลอดแล้วถ้าแบบเราทำเป็น9ดาว max เกียร์ดีๆเงี้ยปล่อยตัวเร็วๆเนี่ยมันก็จะออกรัวๆนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวชิออนเก่งมากนะครับแล้วก็ผมให้เป็นตัวโกงเลยสำหรับปีนี้นะครับในเวลานี้นะครับแต่ข้ามเดือนแล้วจะเป็นยังไงที่ผมไม่รู้ เอามาอัพชิออนข้ามมาเป็น9ดาวกันครับมาดูว่าจะได้ความสามารถอะไรนั่นเองนะครับผมนะมีวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับ ขอหยุดเวลาเถอะนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปใช้ตั๋วรีเนื่องจากว่าผมใช้ตั๋วรีนี่ไม่ค่อยจะดวงดีเลย มาหยุดต่อต้านหยุดเวลา ต่อต้านไหม โอ้โหได้อันที่กากที่สุดซะแล้ว <laughs> โอ้ยปวดหัว <laughs> โอ้ยได้ต่อต้านการลำนำใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิด ต่อต้านการหลงเสน่ห์โอ้โหมันออกอันนี้ก็ยังดีกว่ามาออกอันนี้โอ้โหจบละ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ค่อยรีความสามารถทีหลังแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอเกมแจกมาอีกนะครับอ่ะโอเคก็ใช้แบบนี้ไปก่อนถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยจะมีคลิปหน้าสิ่งที่นี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย